สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motorline Autogarage ช่องรีวิวรถยนต์ที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถรุ่นใหม่ๆทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าตื่นเต้นก่อนจะไปชมรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Motorline Autogarage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ MG5 Sedan สองพันยี่สิบห้า รถซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG ที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตหรูทันสมัยและเทคโนโลยีที่ครบครัน MG5 สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ล้ำยุคตั้งแต่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวเฉียบไปจนถึงกระจังหน้าแบบดิจิตอล Flaming Grille ที่เป็นเอกลักษณ์ของ MG รุ่นใหม่ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและยังช่วยเสริมบุคลิกของรถให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ในส่วนของห้องโดยสาร MG ห้า สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะหนังแบบสปอร์ตดีไซน์ใหม่ที่ให้การรองรับสรีระได้ดี หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย iSmart ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้อย่างง่ายดายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนและไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศพรีเมียมในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ MG ห้า Sedan สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ตัวรถมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ torsion beam ที่ปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคงและการยึดเกาะถนนในทุกสภาพเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนที่ตอบสนองรวดเร็ว เหมาะกับการขับในเมืองและการเดินทางใกล้อย่างลงตัว สำหรับระบบความปลอดภัย MG ห้า สองพันยี่สิบห้า ได้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานระดับโลก เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเตือนรถในจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในด้านของดีไซน์ท้ายรถ MG ห้า สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นไฟแนวนอน เพิ่มความรู้สึกกว้างและหรูหรา เสริมด้วยกันชนดีไซน์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังมีให้เลือกหลายสีรวมถึงสีแดงใหม่ที่สะท้อนภาพลักษณ์สปอร์ตและพรีเมียม โดยรวมแล้ว MG ห้า Sedan สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีครบครันในราคาเข้าถึงได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ดูดีมีสไตล์และให้ฟีเจอร์ที่เกินคาด ทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล MG ห้า สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Motorline Autogarage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ